หอมมากสำหรับน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นดาวนี่ซึ่งเราทำเองค่ะ หลังจากทำเสร็จเรียบร้อยกรอกใส่ขวดปิดฝาจะเป็นขวดแบบไหนก็ได้ สามารถที่จะหามาใช้เป็นบรรจุภัณฑ์ได้เลยค่ะชะดามาดูกันค่ะว่าได้เยอะแค่ไหนสำหรับ1สูตร สวัสดีวันนี้กับการแนะนำสูตรการทำน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นดาวนี่ซึ่งเป็นการทำใช้เองแบบประหยัดสำหรับในยุคนี้นะคะ วัตถุดิบสำหรับทำมีแค่ 3 ตัวนี้ แต่เมื่อทำแล้วได้ปริมาณ 8-10 ลิตร บอกเลยว่าใครได้ลองทำและใช้จะติดใจหอมมากไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์พร้อมทำเลยค่ะ เริ่มจากใช้น้ำอุณหภูมิห้องและเติม CHC ซึ่งเป็นผงสีขาวลงไปกับปริมาณน้ำ 1 ลิตร และทำการคนให้เป็นเนื้อเดียวกับน้ำนะคะ เมื่อคนไปเรื่อยๆลักษณะที่ได้จะมีลักษณะเป็นเนื้อครีมสีขาวๆแบบนี้มีความข้นขึ้นมานะคะ คนจนละลายเป็นเนื้อน้ำทั้งหมด และเมื่อคนจนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วค่ะ แนะนำให้พักทิ้งไว้ก่อน เตรียมส่วนผสมตัวต่อมาได้เลยค่ะ ใช้หัวน้ำยาปรับผ้านุ่มเทลงในภาชนะ ภาชนะที่สามารถที่จะใส่บรรจุน้ำได้ประมาณ 8-10 ลิตรนะคะ เททั้งหมดที่ให้มาใน 1 ชุดได้เลยค่ะ บีบใช้ให้หมด และขั้นตอนต่อมาทำการเติมน้ำปริมาณ 7-9 ลิตร เน้นว่าประมาณนะคะ และนำไปตั้งไฟต้มพอประมาณว่าน้ำอุ่นๆนะคะ เน้นว่าอุ่นๆไม่ถึงขั้นเดือดค่ะ และเมื่อได้น้ำอุ่นมาแล้วก็ทำการตักน้ำอุ่นเติมลงบนหัวน้ำยาปรับผ้านุ่มได้เลยประมาณ 1-2 ลิตรค่ะ หลังจากที่ได้โดยประมาณแล้วก็ทำการคนให้เป็นเนื้อเดียวกัน เราจะผสมส่วนน้อยก่อนนะคะ เรายังจะไม่เติมน้ำปริมาณทั้งหมดที่เราต้มเมื่อกี้ และเราก็ทำการคนจนกระทั่งหัวน้ำยาปรับผ้านุ่มละลายเป็นเนื้อเดียวกันกับน้ำที่เราเติมลงไปเมื่อกี้เลยค่ะ จะได้สีและความเข้มข้นประมาณนี้เลย และเมื่อเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเราก็นำน้ำ CHC หรือน้ำยาประสานที่เราผสมไว้ตอนแรกเติมลงไปทั้งหมดได้เลยค่ะ และทำการคนผสมน้ำยาทั้งสองชนิดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ คนไปสักพักใช้วิธีการคนไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เพื่อให้น้ำยาผสมเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเร็วขึ้น ส่วนเวลาที่ใช้ที่การคนไม่นานนะคะ ขอแค่มองว่าน้ำผสมเข้ากันเป็นเนื้อครีมแบบนี้แล้วทำการเติมน้ำที่เหลือทั้งหมดลงไปได้เลยค่ะ และหลังจากเติมน้ำทั้งหมดลงไปในส่วนผสมที่เราเตรียมไว้แล้วก็ทำการคนจนเป็นเนื้อเดียวกัน สูตรน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มนแนะนำเพื่อนๆทำนี้นะคะ มนบอกเลยว่าเป็นสูตรที่ทำง่ายและใช้เวลาไม่นาน แถมเลยนะ คุ้มค่ามากค่ะ คุ้มค่าสำหรับช่วงเวลาที่เราต้องการรัดเข็มขัดและประหยัดกันแบบนี้ กลิ่นที่ได้ก็หอมมาก หอมกลิ่นดาวนี่แบบที่ไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์ที่เขาขายในร้านเลยค่ะ อยากจะให้ลองทำใช้สักหนมันบอกเลยถ้าใครได้ทำนะติดใจจริงๆ เพราะความนุ่มความหอมไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์ค่ะ หลังจากที่คนไปสักพักและน้ำเริ่มอุ่นแล้วทำการเติมน้ำหอมค่ะ น้ำหอมกลิ่นดาวนี่ที่ทางร้านเขาให้มาเติมทั้งหมดเลยเขย่าขวดเติมไปด้วยค่ะ และหลังจากนี้เราก็จะทำการคนจนเป็นเนื้อเดียวกัน และพักน้ำทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที ใครที่มีเวลานะย้ำอีกครั้งค่ะ ลองทำใช้ดู มนกล้าพูดและแนะนำได้เต็มปากว่าความหอมความนุ่มไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์และที่สุดเลยประหยัดมากบอกเลยค่ะ คุ้มราคาที่ทำและเมื่อพักทิ้งไว้ 5 นาทีผ่านไปทำการบรรจุขวดได้เลยค่ะ ขวดที่ใช้จะเป็นขวดประเภทไหนก็ได้ ขอแค่เป็นขวดพลาสติก หรือถ้าบ้านไหนไม่มีขวดจริงๆนะคะ แนะนำใช้ถุงร้อน ถุงแกงที่บ้านเพื่อมาบรรจุและเก็บไว้ใช้ได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องไปหาขวดหรือไปซื้อขวดมาบรรจุ ก็จะช่วยให้เราประหยัดได้อีกหลายบาทเลย เพราะการประหยัดในช่วงนี้สำคัญมากค่ะ
ชะดา
และนี่ก็เป็นปริมาณทั้งหมดของน้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นดาวนี่ที่เราทำการผสมได้ทั้งหมด 13 ขวด ปริมาณ 1 ขวดเทียบเท่ากับ 1 ห่อใหญ่ที่เราซื้อตามเคาน์เตอร์แบรนด์ปริมาณ 640 ml สำหรับ 1 ขวด ได้ทั้งหมด 13 ขวดสำหรับแม่บ้านบ้านไหนที่กำลังมองหาตัวช่วยยุคประหยัดได้น้ำยาปรับผ้านุ่มกลิ่นหอมติดทนนานไม่แพ้เคาน์เตอร์แบรนด์แนะนำสูตรนี้เลยทำใช้เองประหยัดสำหรับยุคนี้ใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แต่ถ้าใครอยากจะได้สูตรทำน้ำยาปรับผ้านุ่มทักกันเข้ามาได้ค่ะวันนี้บ๊ายบาย